สวัสดีค่ะ Topsib มีใครเคยอยากไปสำรวจอวกาศกันบ้างไหมคะ แล้วรู้หรือไม่ว่านอกจากความสวยงาม ลึกลับที่หาคำตอบไม่สิ้นสุดแล้ว ยังซ่อนอันตรายต่างๆ อีกเพียบ แม้เทคโนโลยีอวกาศจะก้าวหน้า แต่ถ้าสมมติเกิดเหตุไม่คาดฝันพลัดหลงกันในอวกาศขึ้นมา จะเป็นยังไงบ้างนะ อย่ารอช้า เตรียมตัวทะยานสู่ความเวิ้งว้างไปพร้อมกับเราเลย เมื่อเราแหงนมองท้องฟ้าคงได้แต่ตั้งคำถามอยู่เสมอๆว่า ท้องฟ้าที่กั้นกลางระหว่างเรา และจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่ยุคสมัยไหนกัน แม้จริงแล้วคนยุคโบราณใช้แสงจากดวงดาวบนท้องฟ้าตอนกลางคืน ในการบอกทิศสำหรับเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเท้าหรือทางเรือ นอกจากนี้ยังเป็นจุดกำเนิดของโหราศาสตร์ และความเชื่อด้านโชคลางอีกด้วย มนุษย์ในยุคแรกเข้าใจว่าโลกของเราเป็นศูนย์กลางจักรวาล โดยมีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์หมุนไปรอบๆ จนกระทั่งนิโคลัสโคเปอร์นิคัสได้พิสูจน์และเสนอแนวคิดเรื่องดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และโลกเราโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ยุคนั้นก็มีคนหาว่าเขาเพ้อเจ้อไปซะอีก แม้ก็ไม่มีหลักฐานหรือทฤษฎีไหนมาหักล้างความเชื่อของผู้คนที่มีมานาน มันก็ยากหน่อยนะ จนกระทั่งต่อมากาลิเลโอ นักดาราศาสตร์จากอิตาลี ได้พิสูจน์และยืนยันนอนยันว่าสิ่งที่นิโคลัสพูดเป็นความจริง เมื่อหลักฐานได้รับการพิสูจน์ขึ้นมา กลายเป็นว่าพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการดาราศาสตร์ได้เลย แต่คนเราก็ยังไม่หยุดหาคำตอบเหล่านั้นทำให้แนวคิดเรื่องการสำรวจอวกาศจึงเกิดขึ้น อยากเผือกก็อยาก แต่จะพุ่งทะยานสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่เลย ก็เสี่ยงไปสักนิดทำให้นักวิทยาศาสตร์ปิ๊งไอเดีย ส่งสิ่งมีชีวิตอื่นขึ้นไปสำรวจอวกาศก่อนแล้วกัน เช่น แมลงวันผลไม้ ลิง หนู ทั้งนี้เมื่อทดสอบและฝึกฝนให้อยู่ในสถานที่แคบ การอดทนต่อสภาวะขาดแคลนอาหาร และสภาพอากาศที่เย็นจัด กลับพบว่าสุนัขมีความเชื่อง และอดทนในการฝึกมากกว่า จึงส่งขึ้นไปสำรวจอวกาศก่อน และเจ้าสี่ขาที่ได้รับคัดเลือกก็คือไลกา โดยส่งขึ้นไปพร้อมกับยานสปุตนิก 2 ของรัสเซียในปี 1957 ก่อนที่มันจะถูกส่งออกไปสำรวจอวกาศ ต้องเข้ารับการผ่าตัด ฝังเครื่องติดตาม และเครื่องวัดชีพจรในตัว หลังจากส่งตัวไปเป็นทัพหน้าแล้ว ทีนี้ก็ถึงคราวของมนุษย์เราบ้าง โดยในปี 1961 ยูริกาการิน นักบินอวกาศสัญชาติรัสเซีย ได้ขึ้นไปกับยานอวกาศวอสต็อก 1 และเป็นคนแรกที่สามารถเดินทางกลับสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัย กลายเป็นฮีโร่ของสหภาพโซเวียต ถึงขนาดมีการสร้างอนุสาวรีย์เพื่อให้นักบินอวกาศในรุ่นหลัง และคนทั่วไปรำลึกถึงความดีความชอบของเขาในภายหลังด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะส่งมนุษย์ขึ้นไปบนอวกาศได้สำเร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย ใช่ว่าจะจบโครงการกันแค่นั้นนะ เพราะยังมีการศึกษาและสำรวจกันต่อไปไม่หยุดหย่อน แน่นอนว่าการออกสำรวจอวกาศไม่เหมือนการขับเครื่องบินที่นึกจะจอดตรงไหนก็ได้ หรือมีใครยื่นมือเข้ามาเวลาต้องการความช่วยเหลือ บางครั้งก็อาจเกิดเหตุการณ์เหนือความคาดหมายได้เหมือนกัน อย่างเช่นในกรณีของยานอวกาศโซยุส1ของรัสเซียที่มีจุดมุ่งหมายปลายทางเป็นดวงจันทร์ ซึ่งตอนนั้นถือว่าตัวยานยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นัก และพบปัญหามากมาย เช่น ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับภาคพื้นได้หลังจากออกเดินทาง เกิดจากระบบโซลาร์เซลล์ด้านหนึ่งใช้การไม่ได้ แหล่งพลังงานจึงถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่ง และดันไปขวางการสื่อสารของระบบเซ็นเซอร์ ที่ใช้ในการควบคุมการบิน ยานจึงเคลื่อนที่ออกนอกวงโคจร ทำให้นักบินอวกาศต้องเข้ามาควบคุมเอง ซึ่งในขณะนั้นสถานการณ์เริ่มแย่ลง พวกเขาจึงตัดสินใจบินกลับโลกทันที แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนยูเทิร์นรถยนต์นะ เนื่องจากต้องเข้าสู่ชั้นบรรยากาศในทิศทาง และมุมที่ถูกต้อง ปัญหาที่กล่าวมานั้น นักบินอวกาศพยายามแก้ไขจนถึงที่สุด และเป็นที่น่าเศร้าใจอย่างมาก ที่ตัวยานเกิดการคลาดเคลื่อนจากจุดที่กำหนดไว้มากเกินไปทำให้ระบบอัตโนมัติหยุดการทำงาน และยานอวกาศเกิดความเสียหายขนาดลงสู่พื้นดิน กลายเป็นเรื่องใหญ่กันไปพักหนึ่งเลย นอกจากนี้แม้แต่นาซ่าที่เป็นหน่วยงานด้านการบิน และอวกาศชื่อดังของโลก ก็ยังมีเหตุการณ์ที่เป็นข้อผิดพลาดเหมือนกัน โดยเป็นยานอวกาศอพอลโล 1 ที่เกิดเหตุขัดข้องในระหว่างการทดสอบ ส่งผลให้ตัวยานเสียหาย และต้องชะลอโครงการออกไปหลายปี กว่าจะได้ขึ้นไปแตะขอบฟ้าสักที มันก็ยากเย็นแบบนี้แหละนะ เห็นแล้วใช่ไหมว่ากว่าจะเดินทางออกไปสู่อวกาศที่กว้างใหญ่นี่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย และอย่างที่รู้กันดีว่าโลกมีแรงโน้มถ่วงมากมายขนาดไหน และจรวดขนาดใหญ่อย่างนั้นจะขึ้นไปได้ยังไง ซึ่งแน่นอนว่าการยิงพาหนะลำใหญ่ขึ้นไป ไม่เหมือนจุดดอกไม้ไฟ หรือพลุในงานเทศกาล เพราะต้องขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแรงดันสูง ในส่วนท้ายของจรวด เพื่อผลักจรวดขึ้นไป หากแรงดันไม่มากพอ หรือเชื้อเพลิงหมดก่อนทะลุชั้นบรรยากาศ มีหวังจรวดจะมงโลกก่อนแน่ๆ เพราะบนท้องฟ้าหรืออวกาศไม่มีจุดเติมน้ำมัน หรือเชื้อเพลิงเหมือนโลกของเรานะ ดังนั้นการกักตุนเชื้อเพลิงยังไงให้ส่งไปถึงดวงดาวได้ จึงเป็นโจทย์ที่หน่วยงานวิศวกรรมอวกาศต้องตีให้แตก ยังไงก็แล้วแต่คงไม่มีใครคิดแบกถังเชื้อเพลิงขึ้นไปให้เมื่อย เสียพลังงานเปล่าๆ ดังนั้นจึงใช้วิธีการสะบัดทิ้งเมื่อหมดประโยชน์ เพื่อที่จรวดจะได้เบาและพุ่งออกไปได้ เมื่อทะยานพ้นชั้นบรรยากาศไปจนถึงแนววงโคจรของโลกแล้ว จึงถูกปรับวิถีให้โค้งกับผิวโลก จากนั้นก็รักษาระดับแรงดันในการโคจรให้คงที่ หากน้อยกว่าที่กำหนดก็อาจจะต้องโบกมือลาอวกาศกันเลยก็ได้ แม้อย่างนี้นักวิศวกรรมอวกาศต้องขอบคุณเซอร์ไอแซคนิวตันเลยนะเนี่ย ที่สร้างกฎของความเฉื่อยขึ้นมา คิดว่าจะมีกฎข้อนี้ไว้แค่ สร้างความปวดหัวตอนเรียนฟิสิกส์ในคาบเรียนซะแล้ว ว่าแต่ขึ้นมาบนอวกาศทั้งทีจะเจออะไรกันบ้างล่ะเนี่ย น่าตื่นเต้นจริงๆ อย่าเพิ่งปรบมือดีใจที่ออกมานอกโลกได้แล้ว ต้องไม่ลืมนะว่าในอวกาศนั้นมีดาวเคราะห์น้อยใหญ่ ฝุ่นละออง และเศษอุกกาบาตเต็มไปหมด ซึ่งตอนนี้หลายคนคงคิดว่านักบินอวกาศต้องใช้ skill ในการหลบหลีก โยกเกียร์ หรือคันเร่งซ้ายขวาเหมือนในภาพยนตร์กันใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วนักบินอวกาศไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะการหลบหลีกขั้นสูงขนาดนั้น เพราะวัตถุที่ลอยตุ๊บป่องในอวกาศอยู่ห่างออกไปเป็นล้านกิโลเมตร และไม่ได้มีเยอะพรึบพรับขนาดนั้นด้วย ดังนั้นโอกาสที่จะเฉี่ยวชนกันนั้นมีน้อยมากๆ สิ่งที่น่ากังวลเห็นจะเป็นเรื่องระบบควบคุมภายในของยานอวกาศมากกว่า หากแรงขับดันไม่คงที่และไม่อยู่ในระยะโคจรที่เหมาะสม อาจทำให้ดิ่งลงสู่โลกได้ง่ายๆ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง หนึ่งในนั้นก็คือดาวเทียมเพคาซัส 2 ที่ส่งขึ้นไปสำรวจบนอวกาศตั้งแต่ปี 1965 หลังจากเก็บข้อมูลและโคจรรอบโลกระยะหนึ่ง ก่อนจะตกลงมาเป็นเศษเล็กเศษน้อยกลางมหาสมุทรแอตแลนติกในปี 1979 ใช่ว่าจะโชคดีกันทุกลำที่ส่งไปหรอกนะ ดูอย่างสถานีอวกาศสกายแลบของทางนาซาสิ ตอนแรกตั้งใจว่าจะขึ้นไปอยู่บนนั้นสัก10 กว่าปี แต่ดันทนความร้อนไม่ไหว จึงตกลงมาในปี 1979 เรียกได้ว่ากลับมาก่อนเวลาอันควรซะงั้น โดยพิกัดที่เลือกลงก็คือ มหาสมุทรอินเดีย และแถบตะวันตกของออสเตรเลีย โดยมีชิ้นส่วนบางชิ้นตกลงบริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเพิร์ธด้วย ถึงจะไม่ได้หล่นไปโดนใคร แต่รัฐบาลออสเตรเลียก็เลือกเก็บค่าทิ้งขยะ ไม่เลือกที่จากต้นเหตุ ส่วนนาซาน่ะหรอ ไม่หนี ไม่มี ไม่จ่ายหรอกจ้า และอีกกรณีหนึ่งคือยานสอดแนมคอสมอส 954 ที่สหภาพโซเวียตเปิดตัวไปในปี 1977 สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการสอดแนมเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของสหรัฐ แต่สงสัยจะเมาพลังงานนิวเคลียร์ไปนิด เลยเกิด error ออกนอกเส้นทาง ก่อนจะตุปัดตุเป๋กลับสู่ชั้นบรรยากาศของโลก แถวแถวแคนาดาตะวันตกทำให้สารกัมมันตภาพรังสีกระจายไปทั่ว เล่นใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้ จึงโดนแคนาดาเรียกค่าเสียหายเป็นมูลค่าประมาณ 180 ล้านบาท ซึ่งทางสหภาพโซเวียตก็ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบแต่อย่างใด แต่ขอต่อรองเหลือครึ่งราคาเท่านั้น นี่เลยนะคิดจะเผือกกันทีก็ต้องให้เนียนๆกันหน่อย ไม่อย่างนั้นก็ต้องจ่ายแพงแบบนี้แหละ ถึงการที่ดาวเทียมหรือยานอวกาศตกลงมาบนพื้นโลก อาจจะดูไม่ work เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ายังดีที่กลับมาได้ ลองคิดดูเล่นๆกันว่า ถ้าหากขาดการติดต่อเหมือนคนในแชทที่หายไปแล้วก็จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ขอบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มีจริงๆค่ะ โดยเป็นยานสำรวจดวงจันทร์สัญชาติอินเดีย ซึ่งมีชื่อว่าจันทยาน 2 ถูกส่งออกไปยังอวกาศในปี 2019 แต่หลังจากถึงวิถีโคจร และปล่อยยานสำรวจวีคอมออกไปได้ไม่นาน อยู่ดีๆ ก็ขาดการติดต่อไปซะดื้อๆทำให้คนที่อยู่ภาคพื้นดินสงสัยแล้วว่า ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่สุดท้ายก็หากันจนเจอ และรู้ว่าที่หายไปน่ะ ไม่ใช่อะไร แค่ชนกับพื้นผิวแรงไปนิดเดียว จนสัญญาณขาดหายไปเท่านั้นเอง นี่ขนาดยานเฉยๆ ถ้ามีนักบินไปด้วยล่ะ คงตื่นตกใจกันแน่ๆ จะไลฟ์สดก็ไม่มีสัญญาณ จะเคาะประตูเรียกเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ คงต้องเซ็งคูณสองกันอีกนาน เผลอๆอาจจิตตกกันไปพักใหญ่ ได้แต่รอรุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีใครหลงมาทางนี้สักที ถ้ามีสติพอ สิ่งเดียวที่ทำได้ เห็นจะเป็นการบังคับยานให้อยู่ในวงโคจรนี่แหละ จะได้ไม่ตกลงไปบนพื้นโลก รวมถึงตามตัวกันง่ายขึ้น หากมองในแง่ดี ระบบอาจจะรวนแค่แป๊บเดียว และกลับมาติดต่อคนบนภาคพื้นได้อีกครั้ง โชคดีที่เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับยานที่ไม่มีนักบินไปด้วย ไม่อย่างนั้นคงแย่กว่านี้แน่ ๆ เลย การติดต่อใครไม่ได้ยังทำเอาตกอกตกใจขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าถ้าหลงทางในอวกาศจะเป็นยังไง แม้เราจะเคยเห็นนักบินอวกาศลอยตุ๊บป่องกันมาบ้างแล้ว แต่ก็อดหวาดเสียวไม่ได้ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นจริง ๆ จะเป็นยังไงกันนะ ขอบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะนักบินแต่ละคนถูกฝึกฝนกันมาอย่างดี หากรู้ว่าตัวจะลอยออกไปไกล พวกเขาจะพยายามหาทางกลับยานให้เร็วที่สุด ด้วยการใช้อุปกรณ์ชูชีพที่ติดมากับชุด หรือที่เรียกว่า Jetpack มีหน้าที่สร้างแรงขับดัน และสามารถทำให้นักบินอวกาศ สามารถกลับสู่ยานได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าไม่มีการสวมชุดแบบ full set แล้วก็ บอกเลยว่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย1,000,000%เพราะนอกจากจะได้สัมผัสความหนาวเย็นอย่างไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแล้ว ความเป็นสุญญากาศรอบตัวจะสูบอากาศออกจากตัวคุณจนหมด ส่วนออกซิเจนที่เหลือในร่างกายจะขยายตัว จนร่างกายบวมพองเป็น2เท่า ไม่ต้องกลัวว่าตัวจะแตกหรอกนะ เพราะผิวหนังมีความยืดหยุ่นพอที่จะไม่เกิดอะไรแบบนั้น แต่ของเหลวในร่างกายจะค่อยๆระเหยออกไปจนเริ่มแห้ง หลังจากนั้นจะขาดอากาศหายใจ และ bye bye ไปในที่สุด ไม่ต้องเป็นห่วงว่าร่างของคุณจะหายไปนะ เนื่องจากในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วงใดๆ นั่นหมายความว่าร่างกายอาจจะเป็นอมตะไปตลอด แต่จะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อไม่มีลมหายใจแล้ว กลับกลายเป็นขยะอวกาศรอรุ้นให้มนุษย์ต่างดาวมาเก็บไป หรือไม่ก็ถ้าลอยไปเข้าใกล้ดาวฤกษ์ก็มีลุ้นจะได้อานิสงส์จากความร้อนจากดาวฤกษ์ช่วยสงเคราะห์ไม่ให้ลอยตุ๊บป่องกันอีก แต่ทั้งหมดนี้คงต้องอาศัยดวงและแต้มบุญที่ทำมาล้วนๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่มีรายงานเหตุการณ์นักบินอวกาศหลงทาง หรือการลาโลกเพราะถอดชุดออกก็ตาม แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง คงจะน่ากลัวมากๆเลย ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คงจะรู้แล้วนะว่า อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขกายสบายใจ เท่ากับโลกของเราอีกแล้วล่ะค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ